มือวางที่ตัก มือวางที่ตัก ตบตัก ตบตัก ถอยลงไปนิดนึง ตบตัก ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่บนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม เพราะฉะนั้นเราต้องสวัสดีค่ะกันก่อน สวัสดี วันนี้หลังจากที่เราออกกำลังกายไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยอะไรนะ ดู มองดูรอบๆ ดูซิว่าอะไรนี่
พ่อแม่
พ่อแม่ แล้วก็ใคร
กับลูก กับลูก
มีลูก แสดงว่าเขาเรียกว่าอะไร แสดงว่าเขาเรียกว่า อุ้ยเก่งมาก น้องใบเตยบอกว่าเขาเรียกว่าครอบครัว แต่ก่อนที่เราจะไปรู้ลึกว่า ครอบครัวของเรามีใครบ้าง และมีหน้าที่ และมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้ ฟัง วันนี้คุณครูมี ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้ง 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 จับไหล่ จับหัว ตบตัก ปิดปาก ปรบมือ ตบไหล่ ตบตัก มีคนพูดก็ต้องมีคนฟัง เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟัง เพราะวันนี้เรามีกิจกรรมให้เล่นเยอะเลย ติดไว้บนหัวค่ะ ไม่เก็บค่ะ ติดไว้เลยค่ะ มันจะได้สวยๆ โอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องต่างๆ คุณครูมีนิทานหนึ่งเรื่องมาเล่าให้เด็กๆ ฟัง ขวัญข้าว ขวัญข้าวจะฟังนิทานที่คุณครูแตงไทยเล่าไหมคะ มีนิทานจะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งนิทานของคุณครูมีตัวละครเยอะแยะมาก อุ๊ย อะไรบ้างเนี่ย
ครอบครัว
คนนี้คือ ยาย
ยาย
ยาย คนนี้คือ
พี่
พี่ คือน้อง
พี่
คนนี้คือ
พี่
คนนี้คือตา คนนี้คือพ่อ
ครอบครัว
คนนี้คือ
แม่
แม่ ส่วนคนนี้คือ
แม่
คนนี้คืออา คนนี้คือน้อง
ลน
ต่อไป
ยายตามอีกแล้ว
คุณ
ยายดีกับยายเก๋ ยายดีกับยายเก๋ ยายดีกับยายขี้ ยายดีกับ
คุณครูมีนิทานเรื่อง ครอบครัวของน้องลุลา เอ๊ะ ลองฟังดูซิว่า ครอบครัวของน้องลุลานี่
มีหมา
มีอะไรบ้าง
มีหมา
มีเยอะแยะเลยใช่ไหม
มีทั้งผัก
ในแผ่นเดียว เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟัง
มีทั้งผัก
เพราะฉะนั้นตั้งใจฟัง เพราะว่าฟังแล้วคุณครูจะถาม ถ้าถามแล้วต้องตอบให้ได้ โอเคไหมคะ อ่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในจังหวัดอุบลราชธานี มีครอบครัวหนึ่ง
ที่
ซึ่งชื่อว่าครอบครัวของน้องลุลา น้องลุลายืนรดต้นไม้กับดอกไม้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ ครอบครัวนี้เขาอยู่กันทั้งหมดสี่คน
สี่คน
ก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ คุณลูก และก็น้องชาย เขาอยู่กันในบ้านหลังนี้อย่างมีความสุข แล้วมาวันหนึ่งคุณแม่นึกขึ้นได้ว่า เราต้องหารายได้นะ เพราะว่าถ้าเราอยู่กันเฉยๆเนี่ย เราจะมีเงินไหม
มี
ไม่มี ถ้าเราอยู่กันเฉยๆ เราไม่มี
ตังค์ ถ้าไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ แม่ก็เลยนึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ คุยกันพ่อ แม่คุยกับพ่อว่า พ่อ พ่อ แม่คิดว่าเราต้องหาอะไรทำนะ เพื่อส่งลูกสาวและลูกชายของเราเรียน ส่วนพ่อได้ยินที่แม่พูดพ่อก็เลยบอกว่า
ทำงาน
จริงสิแม่ เราต้องหารายได้นะ และทีนี้
เหมือนหมา
ลุลา ลุลาเป็นเด็กที่ฉลาดและเชื่อฟังคุณครู ลุลาเป็นเด็กที่ไม่ดื้อ ลุลาเปิดหนังสือนิทานมาหน้าแรก ลุลามีความคิดที่ว่า อยากปลูกดอกไม้ อยากทำสวนที่บ้าน แล้วลุลาก็เลยเดินไปหาคุณแม่ ลุลาไปพูดกับคุณแม่ว่า คุณแม่คะ พอดีลุลาเปิดหนังสือมาได้หนึ่งหน้า ลุลาอยากทำฟาร์มที่บ้าน อยากปลูกผัก อยากปลูกดอกไม้ค่ะคุณแม่ แล้วพอคุณแม่ได้ยินเสียงที่ลุลาพูด คุณแม่ก็รู้สึกว่าความคิดข ของคุณแม่กับความคิดของลุลาตรงกัน แล้วคุณแม่ก็เลยเอาคำที่ลุลาพูดไปพูดให้คุณพ่อฟังว่าลุลาอยากทำสวน และเช้าวันต่อมา คุณพ่อกับคุณแม่ ร่วมกันวางแผน
เช้าแล้ว
และเดินไปที่ตลาด เดินสองคนเดินไปที่ตลาดแล้วทีนี้
เช้าแล้ว
คุณพ่อเห็นเมล็ดพันธุ์เยอะแยะมากมาย คุณพ่อก็เลยไปซื้อผักกาดมาหนึ่งถุง
ไม่มือค่ะ
ซึ่งในถุงมีเมล็ดเยอะแยะมากมายเลย
ไม่ชอบ
แล้วคุณแม่เห็นกะหล่ำ คุณแม่เห็นกะหล่ำปี คุณแม่ก็เลยหยิบกะหล่ำปี ลุลาก็เลยบอกว่า คุณแม่คะ หนูขอซื้อเมล็ดที่เป็นดอกไม้ได้ไหมคะ พอดีว่าหนูชอบที่มันมีสีสันสวยงาม พอคุณแม่ได้ยินคุณแม่ก็ตามใจลุลา แล้วก็ได้ซื้อดอกไม้ให้ลุลา พอกลับบ้านมาตอนเย็น คุณพ่อกับคุณแม่ ก็เลยขุดแปลงผักเยอะแยะมากมาย พอกระต่ายสีขาวตัวนี้เห็นคุณพ่อที่กำลังขุดแปลงผัก ก็เลยวิ่งวิ่งมา วิ่งมาแอบดู ว่าเอ๊ะคุณพ่อกำลังทำอะไรอยู่นะ
พ่อพูดกินข้าวมา
หลังจากครอบครัวของน้องลุลาปลูกดอกไม้และต้นไม้เสร็จแล้ว
ต้นไม้
ก็มีคนติดต่อมามากมาย ติดต่อมาทำไม ติดต่อมาซื้อผักของลุลา และซื้อดอกไม้ของลุลา แล้วทีนี้คุณพ่อก็มีความคิดมาว่า เราจะปลูกผักแค่นี้ไม่ได้ เราต้องปลูกเยอะๆ
ต้องปลูกผักเยอะๆ
เพราะว่าเราจะได้กำไรเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่
พ่อก็เลยปลูกข้าวโพดเด็กๆมองเห็นข้าวโพดไหม
แสงเลย เห็น
ปลูกข้าวโพดใหญ่โตก็มีคนติดต่อมาเยอะแยะมากมาย
ของใบเตย ข้าวโพดของใบเตย
แล้วครอบครัวของน้องลุลาก็มีเงินเยอะแยะมากมายเลย
เป็นทองคำ
เป็นเงิน เป็นทองคำ และทีนี้
ได้ ฉัน
ลุลากับน้องก็ได้ไปโรงเรียน เหมือนเด็กๆ ลุลาเป็นเด็กที่ขยัน เป็นเด็กตั้งใจฟังคุณครู เป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ลุลากับน้องมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า มาตอนเช้าเขามาโรงเรียนเขาก็มาพูดให้เพื่อนฟังว่า ที่บ้านของเขามีแปลงผัก และสวนดอกไม้เยอะแยะมากมาย แล้วเพื่อนๆในห้องตื่นเต้นมากอยากไปชมสวนของน้องลุลา พอตกเย็นมาน้องลุลากลับบ้าน ก็เอามาพูดให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง ว่ามีเพื่อนๆอยากมาชมสวน ชม ผัก
ชมดอกไม้
ในหมู่บ้านข ลุลา แล้วครอบครัวนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขและสมบูรณ์แบบ
ช่วยแม่ด้วย
ถึงเวลาที่จะถามแล้วนะ ถึงเวลาที่จะถามแล้วในเมื่อนิทานจบ คุณครูจะถามเด็กๆว่าในตัวละครที่คุณครูเล่ามานี่มีใครบ้าง
มีหมา
มีหมา มีใครอีก
มีลูกกระต่าย
มีลูกชื่อว่าอะไร
ลูกผู้ชาย
ลูกชื่อว่าอะไร น้องอะไร
หมา
ลูกอะไร
น้อง
ลุลา แล้วมีใครอีก มีใครอีก
หมาพ่อ
พ่อ มีใครอีก
แม่
มีแม่ อยู่เป็นครอบครัว
มีลูก ลูกอีกสองคน
และแต่ละคนใช่ไหมก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป
ผู้หญิง
โดยที่คุณครูจะให้เด็กๆดูภาพ
มีผู้ใหญ่ ผู้หญิงก็อยู่กับผู้หญิง
ฟังปรบมือหนึ่งครั้ง ตบตัก ตบตัก ตบไหล่ ปิดปาก จับหัว ตบไหล่ นั่งดีๆ ยืดตัวตรงมองหน้ามาหาคุณครู เพราะว่ามีคนพูดก็ต้องมีคน โอเค คุณครูจะให้เด็กๆดูภาพ ภาพของคุณครูมีอยู่3ภาพ แล้วบอกซิว่าแต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร ภาพแรกแทนแทนแทน ชึบ
ถูบ้าน
คือภาพอะไรเอ่ย
ถ้าสตางค์แลบลิ้นใส่ถูบ้านถูบ้าน
ภาพอะไรเอ่ย
ถูบ้าน
ใครเป็นคนถูบ้าน
แกล้งเพื่อน
คุณครูถามก่อนว่า เด็กๆสามารถถูบ้านช่วยคุณแม่ได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมคะ
ทำไมบ้านเก่าจัง สะอาด
ส่วนคุณแม่ทำอะไรเนี่ย
ทำ
คุณแม่ทำอะไร
กวาดบ้าน
คุณแม่กวาดบ้านคุณพ่อล่ะ
กวาดบ้าน เช็ดบ้านเช็ด
เช็ดกระจก
กระจก
ในครอบครัวเขาก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมคะต่อไป
น้องเขา
ภาพที่สอง
นึกเป็นบ้าน
ชึบ อันนี้เป็นครอบครัวใหญ่เลย
กวาดบ้านแล้ว
เรามานับกันดีกว่าว่ามีกี่คนช่วยกันนับ 1 2 3 4 5 ครอบครัวนี้มีกันอยู่5คน
กวาดบ้าน 1 2 3 4
เป็นครอบครัวที่ใหญ่เลย ต่างคนต่างมีหน้าที่ใช่ไหมคะ ตัวเด็กเองก็ช่วยกวาด คุณแม่ก็กวาดอยากย่ายในบ้าน ส่วนคุณพ่อทำอะไร
เช็ดกระจก
เช็ดกระจก คุณยายทำอะไรคุณยาย
คุณยายนอน
ทำข้าวนอนไม่นั่งสัญลักษณ์
คุณยายนอนพักผ่อนยายพัก
คุณยายนอนพักผ่อนแล้วคุณยายก็เก็บอะไร
เก็บ
เก็บที่นอน ส่วนคุณตาล่ะ
คุณตา เอาน้ำมาชุบ
คุณตาถือถังน้ำมาเพื่อที่จะ
เอาน้ำมาชุบ
ถูบ้านใช่ไหมคะ
ได้
ต่อไปภาพที สามชึบ
อะไรอ่ะครอบครัว
ถอยถอยลงไปถอยลงไป ดูทีวี ต่างคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองเสร็จแล้วเราก็จะมาดูทีวีพร้อมกันอย่างมีความสุขใช่ไหมอ่ะอยู่ที่บ้านเด็กๆ ได้ดูทีวีไหมหรือดูแต่โทรศัพท์ ดูแต่โทรศัพท์หรือเปล่า
คุณครูครับ ตอนที่แตมอยู่บ้านจะไม่ได้ดู
อ่ะ
ไม่ชอบดู หนูไม่ได้ดู อยากเจ๋งอ่ะ
ได้ดูร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ
ดู
ดูร่วมกับคุณพ่อคุณแม่ไหม
ผมดูหนังผี
ผมดูหนังผีอ่ะไปนั่งสัญลักษณ์ค่ะ โอเค
หนังผีน่ากลัวเด็กหนังผีน่ากลัวกว่า
โอเค ต่อไป
เราเคยดูหนังผี
ต่อไปคุณครูมีดินสอยักษ์
ป๊าป๊าหนูพ่อไปแล้ว
สังเกตว้า
ป๊าหนู
สังเกตไหมนี่
ตำรวจเลยไม่ป๊าป๊าหนู ตำรวจ
เอามือตบตัก ตบตัก ตบตัก มือของฉันนั้นแสนวิเศษ
ฟองเบียร์
มีฤทธิ์เดชแปลงกายได้หลายอย่าง ชูห้านิ้วขึ้นมาทั้งสองข้าง แล้วแปลงร่างเป็นแมงมุมลาย แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน วันหนึ่งมันเปียกฝนไหล ลงจากบนหลังคา พระอาทิตย์ส่องแสง แห้งเหือดไปลับตา มันบินไต่ขึ้นฟ้าหันหลังมาทำตาลุกวาว เอามือวางไว้ที่ตัก ช่างน่ารักน่ารักจริงๆ เอามือวางไว้ที่ไหล่ ช่างไฉไลไฉไลจริงๆ เอามือยกขึ้นบนหัวโยกไปมาน่ารักจริงๆ เอามือวางลงที่ตัก ยก ไปมาน่ารักจริงๆ เด็กๆไม่เสียงดังและไม่คุยกันในเวลาที่คุณครูสอนได้ไหมคะ
ได้
ได้ไหมคะ
ไม่
ได้ไหมคะ
ได้
เอาทำไมไม่ได้
ได้
ได้ใช่ไหม แป๊บเดียวได้ไหม
ได้
ได้ โอเค เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันก่อน วันนี้มีเค้กมาด้วย
โอ้ ย
วันนี้มีเค้กมา
หน่อยอะไร
เดี๋ยวเด็กๆจะได้เล่นและได้ดู ในเมื่อเราฟังนิทานกันจบแล้วใช่ไหม
เค้กอะไรเป็นก้อนๆ
เรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันดีกว่า ในครอบครัวมีใครบ้างนะ มีแม่
มีพ่อ มีลูก
อ่ะ คนแรก คนนี้ใช่ไหมอ่ะ
ชีส
sit down ค่ะ ที่กำลังอุ้มลูก baby ตัวเล็กอ อยู่ใช่ไหมคะ คือคุณแม่ ภาษาอังกฤษอ่านว่า
คุณแม่
mother
ฟ้าเฟ้า
mother อ่ะ พูดตามคุณครูนะคะ
ฟ้า
M
M
O
O
T
T
H E
E
R mother
มา
mother
มา
แปลว่า
แม่
แปลว่าอะไร แม่เก่งมาก ส่วนคนต่อไป คนที่อุ้มลูกอยู่คือคุณพ่อ หรือเด็กๆเรียกกันว่าป้าป๋าใช่ไหมคะ อ่ะ
เรียกว่าป๊าป๊า
อ่านตามนะคะ father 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 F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  A T H E R father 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 ออกแกน father father โอเค ต่อไปเป็นใครนะ
พ่อ
เป็นน้องชาย นี่น้องชายใครมีน้องยกมือขึ้น โอเค เราจะมารู้คำศัพท์กัน
ไม่มี
อ่ะ
ไม่มี
นั่งลงนะคะ อ่านพร้อมกัน brother
ฟ้า
brother
ฟ้า
brother brother
ฟ้า
B
เรียกว่า
B
มา
B
บี
R
อา
O
โอ
T H E R
อา
brother แปลว่า
แปลว่า
น้องชายโอเค
ไม่ใช่ ครูพี่ปูเล่นไอ้นั่น
พี่ภูไม่เล่นนะคะ อ่านออกเสียงกัน
มีแม่
ตัวนี้คือตัวพยัญชนะอะไร
อะไรนะ
ตัวอะไร
ฟ้า
มออะไร
ฟ้า
มอม้าคึกคะ
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
เขีย ว มอม้าตัวเดียว ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ เอามอม้าตัวเดียว มอม้าอ่ะเด็กออกเสียงพร้อมกัน มอม้า
มา
แม่ แม่ มอม้า มอง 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 มอม้ามอง
มา
มอม้ามือ
มา
แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัว
ต่อไปจะเป็นตัว
รู้จักไหมคะ อันนี้ตัวอะไรเอ่ย
อ่านมา
พออะไร พอพานวาง พอพานวาง คุณครู พอพาน พอพานวางตั้งอ่านพร้อมกัน พอ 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 พ่อ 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 พอพัดลม พัดลม พัดลม พอพัง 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 พอ พัง พัง อ่ะ เด็กๆทุกคนเงียบนะ ออกัสฟังออกัส ออกัสยืน ออกัสยืนขึ้น เอายืนขึ้นแป๊บเดียวเดี๋ยวพาอ่านเร็วๆ พอ พอ พัง พัง อ่ะดูปากคุณครูแล้วพูดตาม พัง พัง พอพัง โอเค ต่อไปจะเป็นตัว
คุณครูใส่ขอตัวเองได้ไหมอ่ะ
อะไรนะเขี้ยวใหญ่
ยักษ์เขี้ยวใหญ่
อะไรเขี้ยวใหญ่
ยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์ เขี้ยวใหญ่
ยอยักษ์ไทยไป
ยอ อ่ะพูดตามยอ
ยอยักษ์
ยอ
ยอหมูหยอง
ย่า
ยอหมู
ยอย่า
ยอ
ยอย่า
ยอ
ยอยาย
หมูหยอง
ยอยาย
ยอยาย
ยอ ยาย ยาย
ยายยาย
ต่อไป ยอ เยลลี่ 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 ไม่ใช่ยายนี เยลลี่ เยลลี่ ที่เด็กๆชอบกินใช่ไหมอ่ะพูดได้ไหมเอาใหม่หนึ่งสองสาม
เยลลี่แบน เยลลี่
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 อ่ะ ต่อไป เรามีเกม
อยากได้ อยากได้
จำกลุ่มตัวเองได้ไหมกลุ่มหมู
ลา ปูลา
กลุ่มหมูยกมือ
ปูลา
กลุ่มแมวยกมือ กลุ่มช้างยกมือ กลุ่มไหนเรียบร้อยและไม่เสียงดังจะให้เล่นก่อน
หนูเป็นหนูก็เป็นผู้ชาย
ตัวอย่างเกมของคุณครูคือ ต่อจิ๊กซอว์
โรงเรียนไม่ใช่กลุ่มช้าง
เด็กเห็นภาพเต็มไหมคะ
เอ๊ะ
และถ้าคุณครูแกะออกล่ะ
ไม่ได้
ถ้าคุณครูแกะออกอย่างนี้แล้วให้เด็กมาต่อเติมใหม่เด็กๆจะทำได้ไหมนะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มต้องมีความสามัคคีกันและไม่แย่งกันโอเคไหมค
โอเค
พอเสร็จกิจกรรมนี้เสร็จแล้ว
ของอันนี้ของมัน
เราจะมาต่อด้วยการทำ
พัด
พัดของคุณครู
คุณครูมาแต่ง
พัด นี่พัดของคุณครูเป็นแบบนี้ คุณครูจะให้เด็กๆวาดรูปครอบครัว พอวาดเสร็จแล้วระบายสีแล้วจะให้เอากลับบ้าน สามารถพับแบบนี้ได้
เย้ผมรักคุณครู
เย็นสบายเลย
ผมรักคุณครูนะ
ครับ แล้วก็
สบายเลย
อีกกิจกรรมคือ กิจกรรมพวงกุญแจที่เราได้ทำกันไปแล้วใช่ไหม เราทำพวงกุญแจครอบครัวคุณครูก็จะให้เด็กเอากลับบ้าน คือตัวนี้
เย้
ของใครเอ่ย
ของครู
ของสแต
ของสแตม
มเพราะว่าสแตมเป็นรูปมะเขือม่วงเป็นแบบนี้
ทำไมสแตมคนทำแบบนั้นน่ะ
แล้วก็ มีอีก อันนี้ของใครเอ่ย
คนดู
สับปะรด นี่เราก็จะได้พวงกุญแจแบบนี้
มันลบ
โอเค
ของ ละ
Hey! Run, run, I can run. Jump, jump, I can jump. Swim, swim, I can swim. Climb, climb, I can climb. Hey!